สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา OnlyFuns และหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า Mili 2022 เรื่องราวจะเป็นยังไงเข้าไปรับชมกันครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ Mili นักศึกษาพยาบาลจบใหม่ ที่ตั้งใจจะเดินทางไปทำงานต่อที่ประเทศแคนาดา แต่ปัญหาเดียวของเธอก็คือ เรื่องของภาษาอังกฤษ Mili มีนิรจารคุณพ่อของเธอที่คอยเป็นกำลังใจให้ทุกๆเรื่อง เธอเองก็คอยดูแลพ่อที่อายุมากเป็นอย่างดี นอกจากพ่อแล้ว Mili ยังมีอาโมฮัน น้องของพ่อที่คอยอยู่ข้างๆพี่ชายเสมอที่เจอปัญหา ในวันที่ Mili ต้องไปเรียนที่สถาบันสอนอังกฤษ พ่อขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกสาว เพื่อให้ฐานะของครอบครัวได้ดีขึ้น Mili ตั้งเป้าหมายว่าต้องไปทำงานที่ประเทศแคนาดาให้ได้ เพราะอยู่ที่อินเดียงานพยาบาลมีรายได้ดีไม่เท่ากับที่แคนาดา หลังจากเรียนภาษาอังกฤษเสร็จ เธอมาทำงานต่อเป็นพนักงานร้านแฮมเบอร์เกอร์ดูคิเช่น โดยมีสุธีผู้จัดการร้านสุดเขี้ยวลากดินที่เจ้าระเบียบเอามากๆ แต่เพลงก็ร้องขึ้นมาตลอดที่เธอทำงานในร้านนี้ว่า อย่าหมดกำลังใจเมื่อต้องเจอกับปัญหาหรือทางตัน สายโทรศัพท์มือถือเรียกเข้าเป็นชื่อของซาเมีย แต่ Mili ไม่ยอมรับสาย สาเหตุที่ Mili ไม่คุยด้วย จากการที่เธอได้มองเห็นความไม่เอาถ่านของซาเมีย ที่วันนัดสอบสัมภาษณ์งาน เขากลับโกหกเธอว่างานไม่ดีแทน วันหนึ่งที่ Mili มาดูหนังกับนิรันจารพ่อของเธอสองคน ดันมาเจอกับซาเมียที่นั่งอยู่ข้างๆ Mili ในโรงหนังเดียวกันซะได้ Mili ไม่ต้องการให้พ่อรู้ว่าเธอกำลังคบหากับซาเนีย เธอจึงต้องยอมคืนดีกับเขาเพื่อไม่ให้เขาเปิดเผยความจริงต่อหน้าของเธอ แล้วความรักของทั้งคู่ก็กลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง ในทุกๆวัน Mili ต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษ สลับกับการทำงานที่ร้านอาหาร เธอได้ใช้ทักษะภาษาที่เรียนมา สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าชาวต่างชาติ ที่เธอสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างยอดเยี่ยม ถูกใจลูกค้าเป็นอย่างมาก Mili เป็นที่รักของทุกคนที่พบเจอ กระทั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ชอบพูดแทะโลมเธอเป็นประจำ แต่คนที่มีอัธยาศัยดีต่อเธอก็มีอีกมาก ทั้งลุงรปภหน้าห้างที่แสนใจดีกับเธอ ทั้งคู่จะคอยทักทายกันเสมอทุกครั้งที่ Mili เข้ามาทำงาน ทางด้านของซาเมีย แม้จะกลับมาคืนดีกัน แต่เขายังคงทำตัวเป็นอันธพาลจอมป่วน พร้อมกับลูกน้องของเขาไปทั่วเช่นเดิม แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งที่ Mili จะได้มีความปลอดภัย โดยเฉพาะพวกวินรับจ้างที่คอยตามจีบเธออย่างเสียมารยาท ก็ได้ซาเมียนี่แหละคอยจัดการพวกมันให้ ทั้งพ่อและซาเมียคือคนที่ทำให้เธอมีความสุขและยิ้มได้ทุกๆวัน แต่ก็มาถึงวันที่เธอต้องจากสองคนที่รักไปแล้ว เมื่อผลสอบเพื่อไปทำงานที่แคนาดาของเธอนั้นผ่าน นั่นอาจทำให้พ่อและซาเมียแอบเสียใจอยู่ไม่น้อย ที่ยังไง Mili ก็ต้องออกไปจากที่นี่แล้ว สิ่งที่ Mili ห่วงที่สุดก็คือ สุขภาพของพ่อที่ไม่ยอมเลิกสูบบุหรี่สักที นิรันจารที่ไม่อยากให้ลูกเป็นห่วงจึงให้คำมั่นสัญญากับเธอว่า จะไม่สูบบุหรี่อีกต่อไป คืนนั้น Mili ขอออกจากงานก่อนเวลา เธอและซาเมียมีนัดกันไปเที่ยวกันที่วัดแห่งหนึ่ง ที่ทั้งสองไปกันเป็นประจำ แต่ขากลับช่วงดึก ซาเมียขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งเธอ แต่ดันเจอกับด่านตำรวจตรวจแอลกอฮอล์เมื่อเป่าวัดค่าแอลกอฮอล์มาก็คือซาเมียดื่มจนเกินกำหนดทำให้ Mili และซาเมียถูกจับมาที่โรงพักทั้งคู่ จนนิรันจานต้องเดินทางมารับตัว Mili ถึงที่สถานีตำรวจ หัวหน้าหมู่ให้นิรันจานพา Mili กลับบ้านได้ แต่เตือนเขาว่าอย่าให้ Mili มาคบกับผู้ชายเหลือขออย่างซาเมียเลย ที่ทำให้ Mili ต้องเดือดร้อนขึ้นโรงพักแบบนี้พ่อก็ดูจะเห็นด้วยกับตำรวจ ตั้งแต่นั้นมานิรันจานไม่ยอมพูดคุยกับ Mili อีกเลย ด้วยความโกรธที่เธอปกปิดว่าคบกับซาเมีย ร้านอาหารที่ Mili ทำอยู่ก็ดันมีปัญหาขึ้นมาอีก เพราะวัตถุดิบที่ Mili เซ็นรับของมาถูกหนูกัดเสียหาย ในคืนวันที่ Mili ขอตัวกลับไปก่อนเพราะมีนัดกับซาเมียนั่นเอง เกิดจากความไม่รอบคอบของ Mili ที่ไม่นำเข้าไปเก็บในห้องให้เรียบร้อย การงานก็มีปัญหา พ่อก็ไม่ยอมคุยด้วย ซาเมียก็ตัดสินใจไปทำงานที่เดลีเพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้นอีก ทั้งๆที่ทั้งคู่ยังโกรธกันอยู่ ตั้งแต่ครั้งที่ถูกจับขึ้นโรงพัก และแล้วคืนวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของ Mili ก็มาถึง ขณะที่ Mili สแกนนิ้วออกจากงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ดันมีวัตถุดิบมาส่งที่ร้านพอดี เพื่อนร่วมงานของเธอที่รีบจะกลับไปก่อนเพื่อไปสังสรรค์ต่อ จึงโยนงานให้ Mili เอาของที่ส่งมาไปเก็บไว้ที่ห้องเย็น ก่อนที่เพื่อนร่วมงานจะรีบออกจากร้านไป ทิ้งให้ Mili ยกมันไปเก็บตามลำพัง แต่ในขณะที่เธอกำลังวุ่นวายจัดของอยู่ในห้องเย็น ผู้จัดการสุธีที่คิดว่าพนักงานทุกคนกลับไปหมดแล้ว พอเห็นว่าห้องเย็นปิดไม่สนิท ก็เลยบ่นด่าลูกน้องที่คิดว่ากลับไปกันหมดแล้ว ถึงความชุ่ยที่ไม่ยอมตรวจดูความเรียบร้อยให้ดีๆ ก่อนที่สุธีจะดันปิดประตูห้องเย็นที่ Mili ยังอยู่ด้านใน แถมยังล็อกกุญแจข้างนอกอีกที Mili มารู้ตัวอีกทีว่าตัวเองถูกขังในห้องเย็น ก็ตอนที่ผู้จัดการสับซิปไฟของร้านลง เธอพยายามตะโกนร้องเรียกพร้อมทุบประตูให้ผู้จัดการได้ยิน แต่ก็ไม่ทันการ สุธีปิดประตูร้านแล้วเดินกลับไปแล้ว มือถือของเธอก็ดันวางไว้ข้างนอกห้องเย็น ตั้งแต่ตอนที่เธอสแกนนิ้วออกจากงานในรอบแรก นิรันจานพ่อของเธอที่ใจร้อนเพราะลูกสาวยังกลับไม่ถึงบ้าน แม้ว่าจะยังโกรธลูกไม่หาย แต่เขาเริ่มนั่งไม่ติด มายืนรอ Mili ถึงหน้าบ้านอย่างวิตกกังวล Mili ที่อยู่ภายในห้องเย็นของร้าน เธอก็ยังไม่ละความพยายาม เธอใช้รถเข็นดันให้ชนไปที่ประตู แม้จะทำให้มันสะเทือนได้ แต่ก็ยังเปิดประตูไม่ได้อยู่ดี ด้านซาเมียที่กำลังจะเดินทางด้วยรถบัสไปที่เดลี เขาพยายามโทรเข้ามือถือของ Mili แต่มือถือก็ไม่ได้อยู่ที่ตัวเธอ ด้านนิรันจานไม่รอช้า เขาเดินทางมาที่หน้าร้านอาหารที่ลูกสาวทำงานอยู่ แต่เมื่อเห็นร้านปิดและยังติดต่อ Mili ไม่ได้ จึงลองโทรหาเพื่อนร่วมงานสาวของ Mili ให้ช่วยเช็คเพื่อนๆร่วมงานคนอื่นให้หน่อยก็พบว่า Mili ได้ตอกบัตรออกจากร้านไปแล้ว พ่อก็พยายามโทรเข้าเครื่องเธอไม่หยุด แสงสว่างจากหน้าจอมือถือของ Mili ก็สว่างขึ้นอยู่ในร้าน แต่นิรันจานก็ไม่ทันได้เห็น ตอนนี้ Mili ถูกขังอยู่ในห้องเย็นที่ติดลบถึง 12.5 องศาเซลเซียส เธอพยายามถูมือไปทั่วร่างกายตัวเองเพื่อให้เกิดความอบอุ่น จนเธอนึกอะไรออกว่า เวลานี้เป็นเวลาที่โรงหนังรอบสุดท้ายจะจบพอดี เพราะร้านของเธอเป็นทางเดินผ่านของคนที่จะมาดูหนัง เธอจึงรอเวลาที่หนังเลิก คนดูเดินออกมาจากโรงหนังจำนวนมากผ่านหน้าร้านของเธอ Mili ใช้ถาดสแตนเลสเคาะไปที่ประตูห้องเย็นอย่างหลายครั้ง พร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือไปด้วย แต่เพราะคนเยอะจนกลบเสียงของ Mili ไปหมด แต่ก็ยังมีเด็กผู้ชายยืนเล่นอยู่ตรงประตูหน้าร้านรอพ่อของเขาคุยโทรศัพท์อยู่ เด็กชายเหมือนได้ยินเสียงที่ Mili เคาะถาด และได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากในร้านจึงพยายามบอกพ่อ เมื่อพ่อของเด็กชายมาลองฟังดูกลับไม่ได้ยินเสียงอะไร และพาตัวเด็กชายกลับออกจากห้างไป ด้านในห้องเย็น ตอนนี้นาฬิกาข้อมือของ Mili เริ่มหยุดทำงานแล้ว อุณหภูมิภายในห้องเย็นก็เย็นขึ้นเรื่อยๆ เลือดเริ่มออกมาจากจมูกของเธอ นิ้วมือเธอเริ่มแดงและขยับไม่ได้ สภาพร่างกายของ Mili เริ่มทนต่อความหนาวเย็นภายในห้องไม่ไหว ด้านนิรันจานเมื่อไม่พบลูกสาวที่ร้านก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไป ด้านหน้าของห้าง รถบัสที่ซาเมียนั่งเพื่อเดินทางไปทำงานที่เดลี ได้ขับผ่านหน้าห้างที่ Mili ทำงานผ่านพอดี เขาลองโทรหาเธออีกครั้งแต่ก็ยังไม่มีคนรับสายเหมือนเดิม เมื่อรถเคลื่อนออกจากหน้าห้าง ซาเมียจำเป็นต้องปิดโทรศัพท์เพื่อประหยัดแบตเตอรี่มือถือของเขาไว้ ด้านในห้องเย็น Mili นั่งกอดเข่าด้วยความหนาว เธอเผลอหลับไปครั้งหนึ่ง ฝันถึงตอนที่เธอยังเด็ก และเล่นกับนิรันจานพ่อของเธออย่างมีความสุข จนเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง อุณหภูมิความหนาวเย็นตอนนี้ติดลบ 16.1 องศา เธอค้นเอาเสื้อออกมาจากกระเป๋า นำมาฉีกและพันที่ฝ่ามือและเท้าของเธอเพื่อให้ความอบอุ่น จนเธอเริ่มจ้องไปที่พัดลมแอร์ด้านบน และกำลังคิดจะทำอะไรบางอย่าง ทางด้านของนิรันจานและอาโมฮัน ทั้งคู่พากันมาแจ้งความกับตำรวจที่ว่า Mili หายตัวไปหลังเลิกงาน ทางด้าน Mili เอง เธอพยายามเอากระดาษลังปีนขึ้นไปปิดพัดลมแอร์ด้านบน แต่ความพยายามของเธอนอกจากจะไม่ได้ผลแล้ว เธอยังพลาดร่วงลงมาจากขั้นบันได แถมชั้นวางของยังล้มมาทับฝ่าเท้าเธออีกด้วย บนโรงพัก พ่อของ Mili ที่กำลังแจ้งความอยู่ แต่เมื่อสาธิต หัวหน้าหมู่ของโรงพักบอกว่า Mili น่าจะไปอยู่กับซาเมียแฟนของเธอ ทั้งนี้ลันจาและอาโมฮันจึงขับรถไปที่บ้านของซาเมีย ตามที่อยู่ที่ตำรวจให้มา เมื่อนิรันจาและอาโมฮันมาถึงบ้านของซาเมีย และรู้จากแม่ของซาเมียว่า เขาเดินทางไปทำงานที่เดลีแล้ว นิรันจานจึงรีบโทรกลับไปหา Mili อีกครั้ง แต่ก็โทรติดแต่ไม่มีคนรับสายเหมือนเดิม พ่อเสียใจมากที่ครั้งสุดท้ายไม่ได้คุยดีๆกับลูก ด้าน Mili ด้วยความที่เธอเป็นนักเรียนพยาบาล เธอจึงทำการดัดกระดูกข้อเท้าของเธอที่หัก เพราะถูกชั้นเหล็กหล่นทับด้วยตัวเอง ที่บ้านของนิรันจานตอนนี้ทั้งญาติและเพื่อนของ Mili มารวมตัวกันที่นี่ไม่นานซาเมียก็เดินมาถึงหน้าบ้านของนิรันจานเขาบอกกับเพื่อนของ Mili ว่าเขาไม่อยากไปเดดี้แล้วพอแม่เขาโทรมาบอกว่าพ่อของ Mili มาตามหาเขาเลยรีบลงจากรถกลับมาจากที่นั่นทันทีด้านนิรันจานรีบตรงเข้าไปหาถาม Mili จากเขาเมื่อรู้ว่าซาเมียก็ไม่รู้ว่า Mili อยู่ที่ไหนเพราะติดต่อเธอไม่ได้เหมือนกันทั้งนิรันจานและอาโมฮันจึงพาซาเมียไปที่โรงพักเพื่อให้ตำรวจสอบสวนอีกครั้ง ด้าน Mili เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาหลังจากที่เผลอหลับไปเพราะมีหนูตัวเล็กๆมาคอเคลียร์ที่มือของเธอ เธอกลัวจนต้องขยับหนีแต่มันกลับเดินเข้ามาใกล้ๆเหมือนจะขอแค่มาซุกกับขาเธอเพื่อให้ความอบอุ่นกับมัน Mili ก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้โดดเดี่ยว ทางด้านของพ่อเธอเมื่อพาตัวซาเมียมาที่โรงพักแล้วแต่หัวหน้าหมู่สาธิตกลับไม่อยู่ช่วยแถมปัดไม่รับผิดชอบและบอกว่าจะกลับมาที่โรงพักในอีก1 ชั่วโมงทำให้นิรันจานต้องต่อว่าและตัดพ้อว่าไม่เห็นใจความรู้สึกของคนเป็นพ่อแบบเขาบ้างที่ทุกวินาทีผ่านไปใจเขาแทบสลายจนทำให้ทุกคนต้องกลับออกไปจากโรงพัก ที่ห้องเย็น Mili นำอาหารแช่แข็งออกมาแบ่งกับเจ้าหนูกินด้วยกันในขณะที่เธอกำลังกินอาหารอยู่นั้น Mili เห็นของเล่นที่อยู่ในกล่องเป็น spinner ที่มือสามารถปัดให้หมุนได้และก็จะสามารถจัดใบพัดให้หยุดหมุนได้Mili จึงนึกบางอย่างได้จากของเล่นชิ้นนี้โดยการที่เธอจะใช้ด้ามเหล็กมาหยุดใบพัดพัดลมแอร์ไม่ให้มันทำงานแต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จ ที่ด้านนอกนิรันจาและอาโมฮันเดินทางไปทุกที่และทุกบ้านที่พอจะถามถึง Mili ได้ว่าเธออยู่ที่บ้านเพื่อนคนไหนหรือบ้านญาติคนไหนหรือไม่ด้านนิรันจานได้รับความจริงจากซาเมียว่าจริงๆแล้วซาเมียคือคนเดียวกับคนที่ชื่อซามิลาที่นิรันจานคิดว่าชื่อนี้เป็นชื่อของเพื่อนหญิงของเธอแต่จริงๆแล้วนิรันจานเพิ่งมารู้วันนี้จากซาเมียว่าจริงๆก็เป็นชื่อของซาเมียที่ Mili เรียกเพื่อไม่ให้นิรันจานสงสัยนั่นเองซาเมียยอมรับว่าเป็นเพราะตัวเขาไม่เอาไหนและไม่มีงานทำจนทำให้ Mili ไม่กล้าที่จะเปิดตัวเขากับนิรันจานแต่การพูดเปิดใจกันในครั้งนี้ก็มีส่วนทำให้นิรันจานเชื่อใจของซาเมียได้ว่าตัวเขาไม่ได้เอา Mili แอบไปซ่อนไว้ ด้าน Mili ขณะที่ยิ่งดึกอุณหภูมิก็ยิ่งลดลงไปเรื่อยๆเธอลองค้นกระเป๋ามือถือของตัวเองดูกลับพบไฟแช็กของพ่อเธอที่ยึดมาจากพ่อพ่อไม่อยากให้พ่อสูบบุหรี่เพื่อให้พ่ออยู่กับเธอไปนานๆเธอเอามันมาจุดที่กระดาษเพื่อให้เกิดความอบอุ่นให้กับตัวเธอและเจ้าหนูน้อยแต่ไม่นานกองไฟที่ Mili จุดกลับทำให้เกิดควันไฟมากขึ้นเธอเริ่มหายใจไม่ออกจนต้องดับกองไฟนั้นลงเธอได้เห็นนามบัตรตัวแทนจัดหาพยาบาลที่เป็นอนาคตของเธอที่ตั้งใจจะไปทำงานที่แคนาดาทำให้ Mili มีใจลุกขึ้นสู้อีกครั้งโดยการหาที่ซ่อนตัวให้พ้นจากความหนาวเย็นโดยการที่ตัวเธอและเจ้าหนูเข้าไปหลบอยู่ในช่องที่ตัวเธอทำขึ้นพร้อมกับปิดหัวท้ายไม่ให้ความหนาวเย็นเข้าถึงพร้อมกับการจุดไฟแช็กให้ความอบอุ่นภายในนั้นด้วย ตัดมาบนโรงพัก เมื่อสาธิตกลับมาประจำที่โรงพัก ก็เพ่งเล็งการสอบสวนความรู้สึกของตัวเองว่าซาเมียต้องเป็นคนลักพาตัวของ Mili ไปอย่างแน่นอน โดยไม่ฟังซาเมียพูดเลย จนถึงขั้นซ้อมซาเมียต่อหน้าทุกคนบนโรงพัก แถมกล่าวหาว่าเขาจะเอาตัว Mili ไปขายในซ่อง ขณะที่เรื่องกำลังจะบานปลาย แต่เมื่อสารวัตรละวีเข้ามา และยื่นฟังคำบอกของนิรจารถึงการทำงานของตำรวจที่ชื่อสาธิต ที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อการหายไปของ Mili เลย ผู้กำกับละวีสั่งให้สาธิตโทรหาตำรวจไฟเบอร์ เพื่อค้นหาสัญญาณมือถือของ Mili และสารวัตรละวีก็เข้ามาพูดคุยกับนิรจารอย่างละเอียด ถึงการหายตัวไปของ Mili หลังจากคุยกันแล้ว สารวัตรก็โทรไปหาผู้จัดการสุธี และบอกให้เขาส่งข้อมูล Mili ที่สแกนนิ้วช่วงเลิกงานมาให้ทันที จากนั้นซาเมียก็ได้บอกข้อมูลสารวัตรละวีเพิ่มคือ ในทุกๆวันหลังเลิกงาน Mili ต้องไปวัดทุกครั้ง ไม่มีครั้งไหนที่เธอจะไม่ได้ไป สารวัตรละวีขอให้สรุปว่า จุดที่ Mili หายตัวไปและน่าสงสัยก็คือ ช่วงระหว่างห้างและวัด รวมถึงข้อมูลว่า คนขับรถรับจ้างที่แอบแซว Mili ทุกครั้งที่เดินผ่านหน้าห้าง ทุกคนจึงออกจากโรงพัก เพื่อไปหาวินรับจ้างที่สงสัยว่าจะลักพาตัว Mili ไป ทางด้านของสาธิตที่เจ็บแค้นที่ไม่สามารถเอาผิดกับซาเมียได้ ฝ่ายไซเบอร์พยายามที่จะเชื่อมต่อมือถือของ Mili โดยการให้นิรจารโทรหาเบอร์ของ Mili จนทำให้รู้ตำแหน่งสุดท้ายของ Mili ว่าอยู่ที่ไหน และข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ถูกส่งกลับไปให้กับตำรวจที่ชื่อสาธิต แต่สิ่งที่สาธิตทำคือการนิ่งเฉย และไม่นำข้อมูลตำแหน่งของ Mili ส่งต่อให้ตำรวจฝ่ายอื่นๆ เขาเอาแต่นั่งฟังเพลงสบายใจ ฝั่งสารวัตรละวี นิรันจารและอาโมฮันก็ตามไปถามคนขับรถจ้างที่ชอบแอบแซว Mili แต่ผลที่ได้คือ ตัวเขาไม่รู้เรื่องการหายตัวไปของ Mili เลย ด้านสาเมียที่นึกอะไรได้จากคำบอกเล่าของเพื่อนร่วมงานของ Mili บอกว่าเพื่อนคนอื่นออกมาก่อน Mili ทั้งที่ Mili สแกนนิ้วเลิกงานไปแล้ว นั่นแปลว่าเธออาจจะทำอะไรสักอย่างก่อนออกจากร้าน ซาเมียจึงแยกตัวออกมาเพื่อรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามหาเพื่อนร่วมงานชาย คนที่ใช้ให้ Mili เอาของไปเก็บ จนได้ข้อมูลว่าจริงๆแล้ว Mili ยังไม่ได้ออกมาจากร้าน แต่หลังจากที่เธอสแกนนิ้วเลิกงานไปแล้ว เธอยกของไปเก็บไว้ในห้องเย็นนั่นเอง เมื่อรู้คำตอบ แต่ในขณะที่ซาเมียกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปบอกเรื่องนี้ให้กับสารวัตรวถี เพื่อให้ทุกคนไปยังห้องเย็นที่ร้านอาหารนั้น ซาเมียก็ดันขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปชนเข้ากับรถที่มาตัดหน้า เมื่อ Mili หลบอยู่ในที่ซ่อนได้ไม่นาน ไฟแช็กก็หมดลง เจ้าหนูตอนนี้ก็ได้แข็งตายไปแล้ว เธอฮึดขึ้นสู้อีกครั้ง โดยพยายามคว้ามถุงขนมปังแช่แข็ง ให้เข้าไปขัดกับใบพัดพัดลมแอร์ เพื่อให้มันหยุดทำความเย็นได้แล้วหนึ่งตัว และยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่ยังทำงานอยู่ สุดท้ายพิกัดตำแหน่งสุดท้ายของ Mili ที่อยู่ในห้องเย็นของร้านชิคเก้นก็ถูกนำไปส่งให้กับสารวัตรละวี จากฝีมือของลูกน้องสาธิตที่ไม่พอใจที่สาธิตไม่สนใจที่จะทำคดี และซาเมียก็ฟื้นขึ้นมาหลังจากที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถ คนขับรถเก๋งถามเขาว่าอยากให้ไปส่งที่ไหน ซาเมียบอกว่าอยากให้ไปส่งที่ห้างแปซิฟิกนั่น ด้านนิรันจาและอาโมฮันได้ยืนอยู่ที่หน้าห้างแปซิฟิก สถานที่ที่ Mili ทำงานอยู่ และคุณลุงรปภดูแลหน้าห้างในเวลาเดิมๆที่ Mili กลับบ้านทุกวัน เขาพูดกับนิรันจานอย่างมั่นใจว่า Mili ยังไม่ได้ออกจากห้างแน่นอน เพราะเขาจำเธอได้เสมอทั้งเวลาเข้าและเวลาออก เขาและเธอจะทักทายกันเสมอ จากนั้นทุกคนทั้งทีมสารวัตรละวี นิรันจาน อาโมฮัน และซาเมียได้ช่วยกันกระจายออกไปรอบห้าง และหน้าร้านดูคิกเช่นเพื่อที่จะหา Mili เมื่อผู้จัดการร้านมาถึงทำการไขกุญแจร้านได้ ในที่สุดทุกคนก็เข้าไปในห้องเย็น และเห็น Mili นอนแน่นิ่งไป นิรันจารีบเข้าไปกอด Mili และคิดว่าเธอตายไปแล้ว ซาเมียก็ถึงกับร้องไห้ที่เขามาช่วยแฟนสาวไว้ไม่ทัน แต่เสียงของ Mili ร้องเรียกพ่อดังขึ้นทำให้ทุกคนรีบพา Mili ไปส่งที่โรงพยาบาล และหมอก็ออกมาบอกกับนิรันจานว่า Mili ปลอดภัยแล้ว เพียงแค่มีแผลที่เกิดจากการที่น้ำแข็งกัดกินเนื้อ และ Mili เข้มแข็งมาก กับการอดทนต่ออุณหภูมิหนาวเย็นได้ถึงติดลบ 18 องศาเซลเซียส ในเวลา 5 ชั่วโมง ซึ่งคนปกติอาจตายไปแล้ว สุดท้าย Mili ตัดสินใจที่จะไม่ไปทำงานที่แคนาดาอีกแล้ว เธอตัดสินใจที่จะเป็นพยาบาลที่บ้านเกิดของตัวเอง เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้พ่อและซาเมีย เหตุการณ์นี้ยังทำให้นิรชาและซาเมียนต่างเรียนรู้ และปรับตัวเข้าหากันได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย แล้วหนังก็ตัดจบลง เป็นยังไงบ้างล่ะครับหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะครับ ขอบคุณครับ